พร้อมไหมครับ พร้อมนะครับ ครับก็ ผมในนามหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับวันนี้ขอแถลงข่าวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งก่อนอื่นผมอยากยืนยันนะครับกับพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ทุกท่านที่กำลังชมการแถลงข่าวว่าวันนี้รัฐสภาเรามีอำนาจหน้าที่เต็มนะครับในการเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 นะครับซึ่งจากทั้งคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญเองก็วินิจฉัยไว้อย่างชัดนะครับว่าเราสามารถที่จะเดินหน้าการแก้ไขมาตรา 256 ได้ในทันทีนะครับอีกทั้งศาลรัฐธรรมนูญเองก็ไม่รับวินิจฉัยในเรื่องของข้อสงสัย นะครับจำเป็นที่จะต้องวินิจฉัยในเรื่องของการทำหน้าที่ของรัฐสภาที่เกิดผลขึ้นแล้วก่อนนะครับและการลงมตินะครับในญัตติแรกที่จะมีการเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะครับการพิจารณาญัตติว่าจะส่งไปศาลรัฐธรรมนูญก่อนหรือไม่เนี่ย ผลของการลงมติในเมื่อเช้าก็ออกมาแล้วนะครับว่าให้รัฐสภาเนี่ยเดินหน้าต่อนะครับในการพิจารณาร่างแก้ไขที่คุณผลิตได้เสนอเข้ามานะครับในมาตรา 256 นะครับแต่ผลปรากฏว่าตอนที่กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาในญัตติดังกล่าวนะครับในการประชุมวาระที่ 1 ของร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 นี้มีการเสนอนับองค์ประชุม นะครับซึ่งก็มีเพื่อนสมาชิกนะครับรัฐสภานะครับอยู่ในห้องประชุมเนี่ยจากสายตาผมเชื่อว่ามีจำนวนมากกว่านะครับผลที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอก่อนที่ท่านประธานจะสั่งปิดการประชุมเมื่อสักครู่นะครับซึ่งตามข้อเท็จจริงเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่ามีเพื่อนสมาชิกนะครับจากบางพรรคนะครับโดยเฉพาะจากฝั่งรัฐบาลเองเนี่ยไม่กดแสดงตนเป็นองค์ประชุมทางที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ก็มีขออนุญาตเอ่ยนามนะครับคุณชนินนะครับที่ได้พูดไว้ในห้องประชุมว่าพร้อมพรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะเป็นองค์ประชุมในการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับ เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่นายกรัฐมนตรีเองเนี่ยจะต้องแสดงให้เห็นถึงการควบคุมเสียงของฝั่งรัฐบาลเอง นะวันนี้ผมเชื่อว่าถ้านายกนะครับเป็นผู้แทนราษฎรอยู่ในห้องประชุมด้วยนะครับรวมถึงสามารถควบคุมเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลได้ วันนี้เราจะสามารถเดินหน้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญในวันนี้ได้ นะครับในขณะเดียวกันตอนนี้เราก็ได้รับข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับถึงแม้เนี่ยวันนี้จะมีการปิดประชุมเร็วแต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะมีการเรียกประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับมีการขอให้ลงชื่อเข้าประชุมร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการแถลงข่าวในครั้งนี้ผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับช่วยกันส่งเสียงเรียกร้องให้ทางฝั่งรัฐบาลโดยเฉพาะยิ่งพรรคเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรีนะครับช่วยกำกับดูแลนะครับในส่วนของเสียงของฝั่งรัฐบาลเข้าร่วมประชุมรัฐสภาในพรุ่งนี้นะครับให้เป็นองค์ประชุมอย่างพร้อมเพรียงอย่างน้อยๆผมคิดว่าการเห็นด้วยหรือการไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 256 อย่างไรเนี่ยควรจะต้องเปิดโอกาสให้มีการอภิปรายอย่างกว้างขวางในสภาก่อน นะครับถ้ามีข้อกังวลกับการลงมติจริงๆเนี่ยเปิดอภิปราย นะครับเราค่อยมาตัดสินใจก่อนที่จะลงมติในอีกครั้งก็ยังได้ไม่ควรที่จะเซ็นเซอร์อำนาจตัวเองถึงขนาดที่ว่าไม่กล้าให้เพื่อนสมาชิกรัฐสภาเนี่ยไม่สามารถอภิปรายในรัฐสภาแห่งนี้ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่วันนี้ผมอยากจะมาแถลงข่าวโดยสรุปต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านะครับก็ถ้าทางพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามอะไรก็เชิญได้เลยครับ
ทางพรรคเพื่อไทยดูมีความจริงจังกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแค่ไหนครับเพราะว่าในญัตติของทางหมอเปรมศักดิ์เองก็มีสสจากฝั่งพรรคเพื่อไทยรวมถึงฝั่งพรรครัฐบาลไปร่วมลงชื่อด้วยหลายคนเหมือนกัน
ครับเรื่องนี้วันนี้ที่เราพิจารณากันต้องบอกว่ามีร่างของพรรคเพื่อไทยเสนอเข้ามาด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยผมเองก็ยังค่อนข้างมีความสับสนนะว่าในเมื่อมีร่างที่ทางฝั่งพรรคเพื่อไทยเสนอมาด้วยทำไมถึงไม่มีการแสดงตนหรือว่าไม่มีการแสดงความชัดเจนว่าอยากจะเดินหน้าต่อในวันนี้ นะเรื่องนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความตกลงกันไม่ได้นะครับหรือว่าความมีรอยร้าวระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองนะดังนั้นก็สิ่งที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่านายกรัฐมนตรีจะต้องแสดงให้เห็นถึงภาวะความเป็นผู้นำนะครับแล้วก็การควบคุมเสียงในฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันให้ได้พรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่พรรคเพื่อไทยแล้วก็นายกเองเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าสามารถควบคุมเสียงของรัฐบาลได้หรือเปล่า ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าถ้าอ่านตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งวันนี้เราเองก็พิมพ์นะครับเอกสาร hard copy นะครับในส่วนของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมาแจกให้สมาชิกรัฐสภาทุกท่านได้อ่านนะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับจริงๆต้องบอกเป็นคำสั่งนะครับที่ผ่านมาในปีที่แล้วเนี่ยระบุไว้อย่างชัดเจนว่าไม่รับในเรื่องของข้อสงสัยนะเพราะนั้นญัตติที่เสนอเข้ามานะครับว่าจะส่งหรือไม่ส่งศาลรัฐธรรมนูญก่อนเนี่ยสำหรับพวกเราเองเราคิดว่าไม่จำเป็นต้องส่งสามารถเดินหน้าต่อได้เลยอันนี้ด่านแรกนะครับส่วนด่านที่2ในเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติม256ร่างของพรรคเพื่อไทยและร่างของพรรคประชาชนมีความแตกต่างกันเล็กน้อยซึ่งจริงๆในหลายๆเรื่องเนี่ยผมเชื่อว่ายังสามารถไปพูดคุยกันได้ในวาระที่2นะครับในเรื่องที่มีเพื่อนสมาชิกรัฐสภาบางส่วนไม่เห็นด้วยว่าจะให้มีการแตะหมวดใดหมวดหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่เป็นสาระสำคัญในช่วงในการลงมติของวาระที่1นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าดูโดยหลักการการรับหรือไม่รับในวาระที่1เราสามารถเดินหน้าการรับหลักการได้แล้วก็ไปถกเถียงกันต่อในวาระที่2และวาระที่3นะครับแต่ถามว่าในส่วนของความเห็นของสมาชิกแต่ละฝ่ายว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับในการเดินหน้าต่อในการแก้ไขในเรื่องนี้เนี่ยสำหรับผมเองก็เป็นสิทธิ์ที่เขาจะลงมติแต่อย่างน้อยๆเปิดให้มีการถกเถียงในสภาก่อนน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนครับ
ตอนนี้มองไงบ้างคะเขามองว่าการแก้รัฐธรรมนูญเป็นเหมือนละครฉากหนึ่งที่มีทั้งคนดีคนร้ายแล้วก็มีแพ้รับบาปสุดท้ายแล้วรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ถูกแก้อย่างแน่นอนแล้วก็ไม่ทันยุบสภาปี70
ครับเรื่องนี้ผมไม่อยากให้มองว่าเป็นการเมืองของคนดีคนร้ายคนชั่วคนเลวยังไงนะครับแต่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาของประเทศในปัจจุบันที่เราตกอยู่ในหลุมดำของความรับผิดรับชอบพูดง่ายๆก็คือเราต้องการคนที่มีอำนาจกล้าที่จะใช้อำนาจของตัวเองเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประเทศแต่ผลปรากฏว่าตั้งแต่สิ่งที่เราเห็นการเสนอญัตติ เพื่อเซ็นเซอร์ตัวเองทางที่ตัวเองมีอำนาจแล้วต้องถามศาลรัฐธรรมนูญก่อนว่าตกลงฉันมีอำนาจในการทำไม่ทำหรือไม่ทำเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้เราตกอยู่ในภาวะที่ผู้มีอำนาจในรัฐไม่ว่าจะเป็นทุกส่วนราชการรวมถึงฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยเรากำลังตกอยู่ในหลุมดำของความขาดความรับผิดรับชอบนะครับไม่กล้าใช้อำนาจตัวเองนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเพราะว่าเราไม่กล้าที่จะรับผิดชอบต่อการใช้อำนาจตัวเองเช่นเดียวกันนะเพราะนั้นเรื่องนี้ก็อยากเรียกร้องไปยังทุกฝ่ายนะผมเชื่อว่าสิ่งที่ประชาชนต้องการณตอนนี้ก็คือผู้ที่มีอำนาจในการกล้าที่จะตัดสินใจใช้อำนาจตัวเองและพร้อมที่จะรับผิดรับชอบต่อการใช้อำนาจของตัวเองครับ
ตัวแปรหนึ่งตัวแปรคือสมาชิกวุฒิสภาครับมองเรื่อง
ขอฟัง
ท่าทีของสวในวันนี้ยังไงบ้างครับ
ครับก็ในส่วนของท่าทีของสวถ้าเราดูตอนเช้าก็มีความเห็นที่แตกต่างหลากหลายนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยถามว่าจะผ่านไม่ผ่านหรือว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยก็ควรจะต้องมีการลงมติก่อนแต่ในกระบวนการตอนเช้าที่ผ่านมามีเกมในสภาที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเห็นว่ามีกระบวนการในการพยายามขัดขวางเพื่อที่จะไม่ให้พวกเราเดินหน้าไปสู่การลงมติได้นะครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าประชาชนทุกคนไม่อยากเห็นครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ